สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนการแก้ปัญหาสองปัญหานะครับ ซึ่งปัญหาแรกนะครับ มีคนคอมเมนต์คลิปว่าใต้คลิปการแก้ปัญหาไอ้ตัวนี้นะครับ เอ็ก ไอ จี No Code อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ มีคนคอมเมนต์ว่ารีเครื่องแล้วมันเล่นไม่ได้ทำตามผมทุกอย่างแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ พอรีเครื่องนะฮะโอเคผมจะแก้ปัญหาสองอย่างก็อีกปัญหานึงคือตัวคาเบตนะฮะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาเข้าเกมหรือว่าหลุดก็จะขึ้น หรือว่าเข้าเกมมันก็ไม่ยอมเข้าให้นะครับ ก็ จะแก้ปัญหาสองปัญหานี้นะครับอย่างแรกครับ ให้เราแก้ปัญหานี้ก่อนสองปัญหา โอเค ให้เราโหลดตัวนี้มาก็ตัวเดิมนะครับ คลิปที่แล้ว นะครับ หวังว่าคงจะไม่ คงจะยังไม่ลบกันนะฮะ เก็บเอาไว้นะฮะ อย่าลบเอาไว้ เพื่อลงตัวเกมใหม่เอาไว้ทำใหม่นะ โอเคนะครับ ให้เราแตกไฟล์มานะครับ นะครับ ตัวข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่ MyCom นะครับ หรือว่าจะให้ง่ายเลย กดไปที่ตัวนี้นะครับ ไอคอน พี บี แล้วกดขวา กดไปที่ ล่างสุดอะนะ แล้ว กดไปที่ Open File Location นะฮะ กดไปที่ Game Dash กดเข้าไปหลายชั้นหน่อยนะฮะ โอเค เรามาดูชั้นไหนกัน อ่า นี่นะฮะ ตัวเดิมไหมครับ คนที่ลงแล้วรีเครื่องนี้มันเล่นไม่ได้ก็ให้ลบตัวข้างในนี่ครับ ลบตัวข้างในนี้ลงถังขยะนะครับ ให้เป็นว่างๆเลยนะครับ แล้ว แต่ผมจะไม่ลบนะ เกียจลงตัวเกมใหม่ขี้เกียจรีเครื่องนะฮะ ตายโทโรวิน ว่าจริง นี่นะครับ กดเปิดตัวนี้มานะครับ แล้วลากใหม่ใส่เข้าไปแทนตัวที่ลบไปนะครับ เก็ตไหมครับ เดี๋ยวผมจะไม่ทำให้ดูนะ นะ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ชัวร์เลยนะครับ ให้เราลบ แฟ้มไปเลย ลบแฟ้มมันทิ้งเลยนะครับ แล้วเอา แฟ้มที่อยู่ข้างในเนี่ย ใส่เข้าไปแทนที่แฟ้มไอ้ตัวนี้ที่ลบไปนะครับ แล้วก็ลองรีเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ อ่า ต้องได้แน่นอนครับ เกิดไม่ได้ก็ต้อง ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องลองลบตัวเกมเก่าแล้วลงตัวเกมใหม่ดูว่าทำแบบผมนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ ถามทีมงาน Garena เลยครับ โอเคนะครับ ปัญหาแรกก็จบไปแล้ว ส่วนปัญหาที่สองก็คือปัญหาครับตัวนี้นะครับการแก้นะครับ ให้เราอย่างแรกเลย ให้เรากดที่ไอคอน พี บี กดที่ขวาล่างสุดนะฮะเหมือนเดิม แล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ขี้เกียจอ่าน ที่ run นะฮะ ติ๊กนะฮะ ติ๊กนะครับ แล้วกดไปที่เลือกไปที่ Windows เอ็กซ์ พี Service Pack สอง นะ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วกดไปที่ Run as Administrator นะ แล้วกด Apply นะครับ กดโอเค คลิกอีกรอบหนึ่งนะครับ ขวาอีกรอบหนึ่ง ไปที่แฟ้มหลักเลยนะฮะ นะครับ กดเหมือนเดิมเข้าที่เดิมนะ แล้วเราเลือกไปที่ตัวนี้นะครับ P point Blank บางคนจะไม่เหมือนผมอาจจะเป็น Start P point Blank นะครับ แล้วแต่โยหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับ คลิกขวานะครับ กดคลิกขวา เลือกอันล่างสุดนะครับ นะครับ เลือกอันล่างสุด คุณสมบัติเนี่ยฮะ ไหนวะ นี่นี่นี่โอเค ให้เรากดไปที่ตรงนี้เออใช่ครับ กดที่เดิมนะครับ ติ๊กนะครับ แล้วกดไปที่ Windows เอ็กซ์ พี Service Pack สอง นะครับ โอเค แล้วกด Run Administrator แล้วกด Apply นะครับ แล้วกดโอเค อ่า ได้แล้วให้ตัดโรบินนะฮะ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะตัวไอ้ตัวคาเบ็ดนี้จะไม่ขึ้นตลอดไปนะครับสำหรับใครที่แก้ไขไม่ได้ก็ลองแอด Garena มานะครับ ผมจะแก้ไขให้นะช่วยแก้ปัญหานะฮะเอ่อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe คือกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรต่อก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย